เมื่อเราเป็นคนสู้ชีวิตแต่ชีวิตดันสู้กลับจ้า วันนี้จะพาคณะครูโรงเรียนวัดสังโศกไปขี่เจ็ตสกีรอบคลองด่านกันค่ะ
สองสามไป ไป
ดิฉันเริ่มไม่แน่ใจแล้วนะคะว่าเป็นการท่องเที่ยวหรือว่ามากายภาพกันแน่ ขอตั้งชื่อทริปนี้ว่าทุลักทุเลทัวร์แล้วกันนะคะ
เดี๋ยวเราจะปกป้องครูอายเองนะ
เดี๋ยวเราจะปกป้องครูอายเองนะ
สู้ๆนะคะแหมก่อนแน่นไปนะคะ ไปโลด ลำหลังกูไปลำบาก
วันนี้คณะครูตั้งใจแพ็กทีมจับมือกันลงเจ็ตสกี เพื่อสำรวจคลองด่านบ้านเรากันค่ะ พร้อมที่จะออกเดินทางและผจญภัยไปกับพวกเราหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วจับให้แน่น ๆนะคะ